สวัสดีค่ะทุกคน เราอยากจะมาสารภาพบาปนะว่า เราไม่ได้กลับบ้านนะทุกคน จากคลิปที่แล้วที่บอกว่าจะขอกลับบ้านก่อน แต่ว่าไปไปมาเราแวะข้างทางก่อนนะคะ ผ่านห้างพอดีก็เลยแวะเข้ามาสักหน่อยละกัน ก็คือเราไปถามพี่พนักงานมาแล้วว่า พวกหมวดอาหารของสดผลไม้อะไรเนี่ยมันอยู่ตรงไหน พี่เขาบอกว่าอยู่ชั้นสองนะคะ ก็เลยโอเคพากันขึ้นบันไดเลื่อน แล้วก็เผลอลืมตัวเอาแขนเนี่ยไปพาดตรงบันไดเลื่อนนะคะ ก็เลยทำให้กล้องเนี่ยมันสั่นๆนิดนึง ไม่เป็นไรเนาะ นี่ขึ้นมาก็จะมาเจอน้องกาชาปองเลยนะคะ ฟิกเกอร์ต่างๆน่ารักมาก แล้วก็มีโซนของเล่น โซนคาราโอเกะอยู่ทางนู้นเห็นไหม แล้วก็ลึกเข้าไปนู่นอีกนะคะ ค่อนข้างใหญ่อยู่เหมือนกัน ถัดมาก็จะเป็นโซนของกินแล้วนะคะ เป็นโซนร้านอาหารเบเกอรี่ ร้านไอติมอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมาย น่ารักมาก ดูสิและแล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ โซนผลไม้ นี่แล้วเราก็จะมีโซนถัดจากโซนผลไม้เนี่ยมันก็จะเป็นโซนของสดนะคะ มันจะมีเนื้อสด เนื้อหมู เนื้อไก่ แล้วก็มีกิมจิ มีอุปกรณ์หลายอย่างมาก แต่ที่ที่ใดๆคือ ผลไม้ลูกใหญ่มากค่ะ ดูสิ มันคือน้อยหน่าอะไรอะทุกคน อันนี้ก็แอปเปิลนะคะ มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ขนาดส้มยังใหญ่อะดูดิ
อืม มันดูน่าทางจะหวานอยู่นะ อืม อืม
โอเค ดูผลไม้กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ของหวานก็ดูกันไปแล้ว ทีนี้จะพาไปอีกโซนนะคะ นั่นก็คือนี่ไง จะเรียกว่าโซนของคาวได้ไหมอ่ะ ก็คือมันก็จะมีหมดเลยเห็นไหม ไส้กงไส้กรอก ฮอทดอก เนื้อแบบมีทุกอย่างอ่ะ แบบอยากได้แบบไหนมีหมดเลย หมักซงหมักซอสมีด้วยนะ ดูสิ เยอะมากเลยอ่ะ แบบดูดิ มันถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันมีเป็นตู้อย่างเงี้ยทั้งหมดสามหรือสี่ตู้เลยอ่ะ ที่อยู่ต่อกันแบบนี้นะ อีกโซอีกที่อยู่ข้างๆกันอ่ะ ใช่ นี่ก็เป็นโซนสุดท้ายที่น้องแว่นจะมาซื้อนะคะ แล้วก็จะวิ่งตากฝนขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวไปดูสภาพ
นี่ถ่ายตามพระปูซื้อนี่
แล้วอะไรคือการขับออกมาจากตัวเมืองแล้วฝนไม่ตกอ่ะทุกคน เป็นไหมแถวบ้านทุกคนเป็นไหมคะ โอเค รอบนี้ก็คือกลับบ้านจริงๆแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย